บ้านนะ
อา
ก็จะไปขอเจ้ามือหวยเฮีย
อาๆ
จะให้ลูกน้องไปทำงานขอหน่อย10,000
อื
พอผมไปเอาเงินเข้ามา10,000 ก็ต้องลูบหน้าปะจมูกแล้วปล่อยให้เขามีหวยไป
ม ค่ะ อื
นะครับ
ม
อันนี้ผมยังยอมรับได้นะไอ้พวก
ค่ะ
ชั่วแบบนี้แล้วก็เอาเงินไปทำงานเนี่ย
ค่ะ
แต่ไอ้พวกไม่ทำหาอะไรเลยและไถอย่างเดียวมาถึงก็เรียกเฮียนั้นเปิดบ่อนอันนี้เปิดอันเนี้ย ผมจะทำให้เต็มศักยภาพนะผมก็ต้องออกไปกดน้องๆอ่ะ
เออ
นะ
อ๋องั้นที่ดิฉันเคยได้ยินมาเขาว่าเขาตำรวจบางท่านบอกว่าบางทีเนี่ยด้วยความที่งบประมาณจำกัดเนี่ยบางทีก็ต้องรับเงินจากผู้มีอิทธิพลหรือว่านักเลงแต่ถ้าจะรับเนี่ยต้องรับเงินเย็นอย่ารับเงินร้อนอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมที่เขาพูดกันรับเงินเย็นเนี่ยรับได้
ใคร มันแล้วแต่นิสัยคนอย่างนี้ครับไม่ใช่เงินเย็นเงินร้อนนะฮะคือปกติเนี่ยตำรวจเนี่ยมันเหมือนพระ
อ๋อเหรอคะ เออ เหมือนพระ ยังไง
เนี่ยนะเขาห้ามมีสมบัติ
ค่ะ